ญาติกันนะ เทียนก่อนครับ ครับจุดเทียนก่อน ธูปด้วยครับธูปด้วย ครับผม บัดนี้พร้อม น้อมจิตน้อมใจครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง เอ อาว่าตาม พุทธบูชา มหาเดชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาโถ อภิปูชยามะ วันทิตวา นะมามิ ปริตวา นะเมตตังสเมตตาปทันตาอวิคิตา จิตตพนัน ตุ สักเข กาเมตรุเปกิริสิกระตเตตันตริเขวิมานี ทีปิรเทตคามิตารุวนา คหานิเคขวันตุมิเขเต ภุมา จาจันตุเทวาชรธระวิสมี จักขันทัพปนาคา ติทันตาตันติเกยังมุนิวรังวจนัง สาธโวมิ สุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมมทันตาธรรมสวนกโร อายัมมทันตาธรรมสวนกโร อายัมมทัน ตา สาธุสาธุเราทวยเทพเทวดาเจ้า ทั้งหลายเออ เราทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์เราเทพเทวดาเจ้าที่อยู่ตามภาคพื้นดิน อยู่ตามภูผาป่าไม้ ตามหิวห้วยหนองคลองบึง อยู่ตามทุ่งอยู่ตามทาตามไม้ตามนาตามเมือนตามศาลตามวัดศรีตะกุล แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีเป็นเขาปู่ตาเจ้าแก่นเงาเป็นประธานวันนี้ถือว่ามือสั่นวันนี้ ตรงกับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งก็มีพระอธิการ วัฒนาปิยะธัมโมเจ้าอาวาส ท่านประสานงานในข้าพเจ้าได้มาทำพิธีบายสี สู่ขวัญ ตามมีครองประเพณีฉะนั้นผู้ข้าจึงได้ บอกกล่าวเล่าแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงข้างต้นแล้วนั้นน้อมเสด็จลงมายังสถานที่พิธีการมงคลอำนวยอวยชัย ให้ท่านประธานผู้มาร่วมงานพร้อมคณะของท่าน ทุกท่านทุกคน จงได้อยู่เย็นเป็นสุ ข ทุกบ่มีมาไกลเสนียดจันไล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปราบให้มาลายหายสิ้นไป ตั้งแต่บัดนี้ก็ข้า เธอ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวันตารังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิธัมมังอายุวันตารังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิ สังฆังอายุวันตานังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิทุติยัมปิ พุทธังอายุวันตานังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิทุติยัมปิธัมมังอายุวันตานังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิตติยัมปิพุทธังอายุวันตานังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวะนิคานังสารนังกัจจามิตติยัมปิสังฆัง อายุวัตนังเตชีวิตังยาวะนิคานัง สารนังคัจฉา มิ สี สีสีสุมังคละสุภสวัสดีอดิเรกไสเสีย สุขสวัสดีจงได้มีจงได้มาบังเกิดกับกองกฐินแม่นลาย ลาย เด้อเราเท พาและนาคุณเทพบุตรและเทพดาอินภูมิโยม มาราชตนองอาจกาหารโปรดจงได้ปงการลงมาสู่ลงมาอยู่ให้ได้เป็นชัยยมหามงคล อันวิเศษมือนี้ข้าเกตนั้นใหญ่เข้าสู่อามุตตมะลาเสียอามุตตมะดีนี้พีรา ยมนาถเราเทียมพรพระอิศวรลอนเทียมโชคพระนารายณ์โยกสิทธิชัยท้าวศาสตร์สไนประทานผลหาแก้วเนรมิตปราสาทแก้วก่อแปลงเมืองนาคีของเครื่องทศศาลาเสียงคือเอือกวาดว่าคุณเบ่งเงินสวงเสง เนาดังขับขังสว่างพร้อมผู้มูเสนาได้น้อมอัญเชิ ญเทวดา มาเป็นบริวารแวดล้อมทุกภาคของธรณีเมขลาสี สาวเท้า เสื้อถอนบรมวรเวสส่วนบรมวรฤทธิกาเอาเพชรฟ้าขีต่างยานกุมขกันดานยมมาลาชจัตุโรกอาจดกองหลวงทั้งกวงกลุ่มบุรุมเจ้าฟ้า เดชกากว่าสิ่งทั้งหลายได้ทรง โปรดใจโปรดยังพระพรลงมาคุ้มให้ท่านประธานผู้มาร่วมงานในมือนี้อยู่เย็นนอเป็นสุขทุกบ่มีมาไกลเสนียดจันไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปราบภัยมาลายหายสิ้นไปตั้งแต่มือนี้มือสั่นวันดี ตั้งแต่มื้อนี้มือสั่นวันดีอยู่ในช่วงออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าเขตบุญกฐินได้ยินเสียงป่าทาดังสั่งลาพรรษาสิ้น บุญกฐินมีทุกบ้านถวายวัดมีทุกแห่งแสงไฟสว่างจ้าฉลองกองกฐินจนฮอดมือเศร้าจังใดแม่นเลิกลา พอสายมาได้พากันนี้พาพักกฐินมันจังมวนพากันสวนพากันพรพากันได้ เฮกฐิน บุญกฐินนี้เป็นพุทธโนบัญญัติให้พระสงฆ์ที่อยู่จำวัดตามฮีตคลอง เขา ตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตัดดอกไว้อยู่ตั้งแต่ปูตั้งแต่ปูตั้งแต่ปูญาผุนพา กันสร้างละแต่งทาน ตั้งแต่การกฐินว่านั้นเอิ้นว่าไม่สลึงเอามาขึงภายถึงแล้วเอามายิบมายอมล้อมมาเป็นสื่อกฐินได้ย้อนสื่อเดิมมันบ่มอนพากันส่วนพากันเอินกฐินนั้น แม่นสืบมา ตั้งแต่พุ่นแล้วหลวงปู่ผู้ไปหาผ้าหลวงตาเอาเข็มสอดได้ไว้ยิบสอด เข้าใส่การ ส่วนหลวงพี่กับเน้นวานั้นพากันเข้าป่าทางทางมาเปลือกไม้ เอามายอมจีวรไว้ห่มกาย ตั้งแต่เขาพูดแล้วมีมวลหมู่สร้างป่าทาพาสายบุญมาเฝ้า มาหอดมาวิหารเจ้า ทรงเทศนาอยู่หมู่พระสงฆ์นั้นเดือดร้อนจีวรเปื้อนว่าเพียงบุญ นางวิสาขามาเห็นเขารู้ตนพระหนาวสั่นก็เลยได้กราบบังคมทูล องค์สัมมาแต่เขานั้นได้ถวายผ้าแม่นสืบมา ว่าประวัติย่อย่อพอสังเขปสำนีเสินเอินคณะกฐินก่อนเสินเอินขวัญคณะกฐินก่อนอย่าไปจอนนอกไก่ ลางไว้ควันเจ้าให้ด่วนมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ข่อยจักเชิญเอาพระแก่นไทยมาอยู่โน มาโย ขวัญเจ้าหรือข่อยจักเชิญเอาเจ้ามาฟ้าอยู่กำดอกไฟเดือข่อยจักเชิญเอานางคำเพื่ออยู่คำไปไตข่อยจักเชิญเอานางเอกไข่อยู่หอคำข่อยจักเชิญเอาหมอสะดำลูกมาแต่ผู้น้อยข่อยจักเชิญเอาหมอใหญ่หมอน้อยมาแต่เมืองหลวง สิบหมอหลวงกะเชิญเอิ้นขวัญเจ้าไว้เข้า ว่าแม่นมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญไปอยู่ทั้งกำดินดำไม่ลมแมงกำลิขิตผู้มีผู้มากแข่งไว้แรงเศร้าอย่าเที่ยวไป ขวัญเลยขวัญอย่าไปอยู่พุ่นบ่อไปอยู่พุ่นบ่อทั้งหมอกเมยโนหนาวหน่อยลมวอยวอยลมเจ้า หนาวหนาวมาบ่มีผ้าสิจุ่มห่มลมพัดมาจนจนที่ไปสนอยู่วันใด ขวัญเอ๋ยว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ยขวัญหัวน้อขวัญหน้าขวัญหน่วยมาอยู่หัวเกตเก้ายาสิเก้าเสียสีให้มาดกน้ำดีอยู่คือเก่าขวัญคิวเรางอนงามปันคันสอนพลังดอกแต่งใบขวัญตาให้มาอยู่ตา มองแจ้งเห็นทางขวัญข้างขวัญปากมาอยู่ปากเป่าปีสีโซขวัญคอ ก็มาอยู่คอแควนเอาเรือสายซอยเส้นใหญ่ขวัญหัวใจอย่าไปทางอื่นนอนหลับให้รีบตื่นขึ้นมาเข้า ไว้ควันเจ้าให้ด่วนมา ว่ามาเด้อควันเด้อ ว่ามาเด้อควันเอ๋ย มาหอดแล้วให้เจ้ามีใจ เพียรอดดังพระเจ้าเมาสดมีใจเพียรอดดังพระเจ้าเกมีอดเสกังกะละมังยถาวเรวหาปุราปริปุเรนติสังครังนักขียันติสัพพะ ทุกขานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต สาธุ ครับ ชยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวันตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปรัตตปัลลังเกสีเสปทวีโปกเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหทิตังสมุโตจัสยิทังพรหมจาริสุปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเตนามอันนี้นามอันนี้เป็นนามดีเป็นนามมนต์ไหลมาสองคนตนพระเจ้าเด้อปลุกเสกให้ได้เป็นเอกของขังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสามแก้วอันนี้ใส่งามปานแว่นแยงเงาไหลบ่เศร้าเที่ยวปานพญาไทยผู้มูซุมผีหายน้ำมนต์ไฟสิใส่ไข่วัดน้อยไข่วัดใหญ่ไข่ไตฟอยไข่ลุกมาต่อยไข่ลากสาดน้ำมนต์ฟาดลงไปก็เก็บจังให้อุบัติเหตุเพศหายผู้มูซุมผี โอม เฮ้ เฮ้เฮ้โอมเพิ่งเพิ่งสู่ยาสีมาลองสู่ยาสีมาจอกมาไทยมาเทน้ำมนต์อันนี้ผียานหดใส่บ้านผีกระต่ายหดใส่ลายโลกกระเจิดไอเหินไอคนสารวนสารพิษแก่ในทุกอย่างงูจงอางคบตอนขี้เข็บแม่งอดแม่เงางูเห่าสางหาเข้าป่าเลี้ยวเห็นเสือลงเรือเลี้ยวเห็นแขกกูกระเจียวน้ำมนต์นี่เด้อแก้หายไปของพระเมตไตรอันวิเศษเทศไว้เป็นพระคาถาก้าวขึ้นมาเป็นบทเป็นบาทให้มาเป็นอำนาจเป็นน้ำมนต์หดใส่คนย่ำมือเศร้ากะลงได้ไปง่ายหดใส่ย่ำใดคอเข็นหายกะหลุดลอยหดใส่เด็กน้อยใหญ่กาหนาบานหดใส่แม่ม่านคอดลูกง่ายคิงสบายกว่าเก่าหดใส่ผู้เฒ่าเฒ่า ให้กลับเป็นหนุ่มน้อเป็นสาว โอดใส่ผู้ผมขาวกลับมาดับคือเก่าเพื่อนให้ผู้ขานี่เด้อมาวิทย์มาเป่ามาไฟขอเขียนให้หายเสียงบ่เหลือหลอพุทโธกำจัดธัมโมกำใจสังโฆละลายสูญหายไปทุกท่านทุกคนเถิด
ไม่เข้าไปผูกแขน ไม่เป็นไร